สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำวิธีถักที่คาดผมโครเชต์ชิ้นนี้นะคะ เราจะถักจากด้านหลังมานะคะ ด้วยชิ้นเล็กตัวนี้ก่อนนะคะ พอเราถักชิ้นเล็กตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ถักลาย ลายมันจะมีอยู่4แถว ถักตามพี่เมย์ได้เลยนะคะ จะมีปุ่มตรงนี้เพื่อเพิ่มให้ลายมันหวานๆแบบนี้นะคะ ความยาวนะคะ การเริ่มต้น การจบงานนะคะ มีแนะนำไว้รายละเอียดอยู่ในคลิปนะคะ ก็เปิดดูได้เลยนะคะ คลิปเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ถ้าไวไปก็กดหยุด ดูไม่ทันก็กดย้อนนะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักที่คาดผมโครเชต์ชิ้นนี้นะคะ พี่ใช้ไหมคอตตอนนะคะ เบอร์ 20 นะคะ เป็นไหมเศษที่พี่เหลือจากการถักเสื้อนะคะ ถ้าไหมที่ทดแทนได้ก็เป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ทั่วไปที่มีอยู่นะคะ เวลาถักถักเส้นเดียวนะคะ เข็มโครเชต์ค่ะ พี่ใช้เข็มหัวขนาด 2.0 mm นะคะ ถ้าเทียบเท่ากับเข็ม2หัวก็จะเป็นเข็มเงินนะคะ เข็มเงิน2หัวนะคะ แล้วก็หัวก็ 2/0 ทดแทนกันได้ นะคะ แต่ของพี่พี่ใช้ 2.0 mm ค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มเย็บค่ะ ที่คาดผมชิ้นนี้นะคะ พี่จะเริ่มถักจาก ด้านหลังมาก่อนนะคะ ตรงท้ายทอย ถักเพิ่มหลักมาจนได้จำนวนหลักที่ต้องการ แล้วก็ถึงจะขึ้นลายนะคะ เราจะเริ่มโดยการถักโซ่ 15 โซ่นะคะ นี่นะคะ 15 โซ่ พอ 15 โซ่เสร็จแล้วเอามือจับตรงโซ่ที่ 15 นะคะ ขึ้นด้วยโซ่3 พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงโซ่ที่ 15 เราจะ เอาโซ่1นะคะ ขึ้นโซ่1 ถักลายซิงเกิลดีกว่า โซ่1 แล้วแทงลงไปตรงโซ่ที่ 15 นะคะ ถัก single crochet ค่ะ แทงด้านบนนะคะ Single crochet ก็คือ X ก็คือคอทอเนี่ยค่ะ ขึ้นมามี2แล้วก็รวบ แทงโซ่ด้านบนครึ่งเดียวของด้านบนนะคะ นี่นะ นับจำนวนให้ได้15หลักนะคะ พอได้ครบ15หลักเสร็จแล้ว โซ่หนึ่ง พลิกกลับค่ะ แล้วก็แทงเบี่ยงด้านบน นี่ แทงด้านบนครึ่งเดียวนะคะ แทงแบบนี้ค่ะ เราจะถักอย่างนี้อีก1แถวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มจาก15เป็น17ตอนนี้เราก็ถัก single crochet วนมาก่อนนะคะ หลังจากที่เราถักพลิกกลับไปมานะคะจำนวน4เที่ยวจนได้งานออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเพิ่มจาก15เป็น17 17เป็น19เป็น21เป็น23และเป็น25นะคะ วิธีเพิ่มจะเหมือนกัน พี่จะสาธิตตรง15เพิ่มเป็น17นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกกลับ ตรงนี้นะคะ ตรงที่จุดเริ่มต้น ปกติเราจะถักแค่ซิงเกิลเดียว เราก็ถักซ้ำลงไปที่เดิมค่ะ ถัก2ซิงเกิลลงไป1ช่อง นี่นะ ช่องมันก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ถักวนไปจนไปถึงหลักสุดท้าย นับจำนวนหลักนะคะ นับจำนวนโซ่ข้างบนเนี่ยค่ะ 2 3 4 5 13 14นะคะ15หลักที่16กับ17จะถักซิงเกิล2ครั้งลงไปในช่องเดียวกัน ครั้งที่1ครั้งที่2แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้17แล้วเราก็ถักโซ่1ให้ดูว่าเวลาเราถักเพิ่ม เราจะถักเพิ่มด้านที่ไหมอยู่ขวามือนะคะ โซ่1นะคะ แล้วเราก็ถักวนกลับ ถักวนกลับด้วยหลักเดิม พอวนกลับไป ตอนนี้ไหมเนี่ยอยู่ซ้ายมือเห็นไหมคะ เดี๋ยวพอเราถักวนกลับไปแล้วไหมอยู่ขวามือ เราก็เพิ่มจาก17เป็น19เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนได้25แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายค่ะ อันนี้พี่ถัก17วนกลับนะคะ งานของไหมชิ้นเล็กมันจะเป็นงานละเอียดนะคะ ทีนี้ถ้าจะให้สม่ำเสมอมันอยู่ที่วิธีปล่อยไหมจากมือซ้ายแล้วก็วิธีถัก มันจะใช้ความละเอียดกว่าเราถักไหมพรมอะค่ะ เวลาเราถักเรานับไปด้วยนะคะ ว่าได้17ไหม พลิกกลับนะคะ เราจะเพิ่มด้านที่ไหมอยู่ขวามือ เพิ่มจาก17เป็น19เวลาเราเพิ่มก็แทงลงไปตรงนี้ ตรงจุดแรกถัก ซิงเกิล2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน ถักแบบนี้ เพิ่มไปจนได้25นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีถักลายกันค่ะ หลังจากที่เราเริ่มงานตั้งแต่ตรงที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ โดยการถักโซ่15นะคะ แล้วก็ถัก single crochet วนไปมานะคะ4รอบ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มเป็น17นะคะ เป็น19เป็น21 23และแถวสุดท้ายเป็น25วิธีถักลายด้านโชว์งานจะเป็นด้านที่ไหมเริ่มงานอยู่ขวามือแบบนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูวิธีคำนวณ เราจะคำนวณขนาดของที่คาดนะคะ วัดรอบศีรษะเรานะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ ของพี่วัดรอบศีรษะพี่ได้53พี่จะลบออก7เซนนะคะ เพื่อตรงนี้7เซนเนี่ยเป็นตัวยืดหยุ่นนะคะ พี่จะถักทั้งหมด46เซนทีนี้46เซนเมื่อกี้เราเริ่มตรงนี้นะคะ เราเริ่มมาชิ้นงานสีชมพู ตัวนี้ค่ะ ชิ้นแรก ของพี่วัดได้ 4.5 นะคะ4เซนครึ่ง แล้วเดี๋ยวพี่จะถักตัวลายตรงนี้30นะคะ 4.5 บวก30แล้วก็เอาไปลบออกจาก46เพราะฉะนั้นช่วงท้ายตรงนี้ เราจะถัก 11.5 นะคะ เริ่มต้นจนถึงตรงลายตรงนี้ให้คุณถักเท่าพี่ ชิ้นที่3ส่วนที่3ส่วนตรงนี้นะคะ เพิ่มได้ลดได้ตามรอบศีรษะของตัวเอง นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลย ลายจะมีอยู่4แถวนะคะ คลิปที่พี่ทำเป็นคลิปตัดต่อ ถ้าไวไปกดหยุดดูไม่ทันให้กดย้อนนะคะ แถวที่1ของลายนะคะ เราเริ่มโดยการถักโซ่3แล้วเราพลิกกลับทางนี้ค่ะ พลิกกลับลายที่เราถักจะเป็นลาย double crochet double crochet คือ F คือพอ1คอนะคะ โซ่3เสร็จแล้วนะคะ ลงตรงช่องที่2ถัก double crochet 3ครั้ง รวมโซ่3จะเป็น4พอดี นี่นะคะ คั่นด้วยโซ่4 ขั้นโซ่4เว้นตรงนี้มา3 1 2 3ลงหลักที่4อย่างนี้นะคะ ถัก double crochet 4หลัก double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอนะคะที่เราเรียก ลายเดียวกันพันหัวเข็มแทงลงไป ขึ้นมามี3รวบ2รวบ2แบบนี้ค่ะ ต่อด้วยโซ่4นับไป1 2 3ลงหลักที่4 double crochet นี่นะคะเราก็คั่นด้วยโซ่4 1 2 3งานจะจบด้วย double crochet 4หลักพอดี ถ้าตอนที่เราเพิ่มมาแล้วเราได้25นะคะ งานมันจะลงตัวพอดีตรงนี้ ตรงมุม เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแถวที่1อันนี้แถวที่1ของลายนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่2ขึ้นด้วยโซ่4นะคะ โซ่4พลิกกลับ ตรงนี้ ตรงช่องนี้นะ เราจะถัก double crochet ลงไป นะคะ พอถัก double crochet ลงไปเสร็จแล้ว เราถักปุ่มค่ะ ถักปุ่มโซ่3โซ่3แทงลงไปตรงนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ แล้วถักซิงเกิล หลังจากนั้นถัก double crochet แล้วก็ถัก double crochet ต่ออีกนะคะ คู่ที่2คู่ที่3ทั้งหมด4คู่ค่ะ4คู่ก็8หลัก พอมาถึงคู่ที่4นะคะ คู่ที่4คู่สุดท้าย พอ double crochet เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่3แล้วเราก็แทงลงไปตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วถักซิงเกิลลงไป ปิดด้วย double crochet จะมีทั้งหมด8หลัก หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้ามมาทางนี้ค่ะ ถักเหมือนเดิม double crochet หลักที่1นะคะ พอหลักที่1เสร็จแล้วถักปุ่ม ลงตรงนี้นะคะ ขึ้นมามี2แล้วรวบ หลักที่2หลักที่3 double crochet หลักที่4หลักที่5หลักที่6 double crochet หลักที่7โซ่3ถัก X ลงบน double แล้วปิดงานด้วย double crochet อันสุดท้ายก็ถักเหมือนกันค่ะ 1แล้วก็ถักปุ่ม โซ่3ถักซิงเกิลลงบนฐานของ double นะคะ แล้วก็ถัก double crochet ไป2แล้วนะคะ 3 4 5 6 7พอถึงฐานที่7พอฐานที่7เสร็จเราถักปุ่ม โซ่3ถักซิงเกิลลงบน ปิดงานด้วย double โซ่1แล้ว double crochet ลงไปตรงช่องโซ่ แถวที่2จะหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ต่อไป เดี๋ยวมาดูแถวที่3นะคะ แถวที่3นะคะ เราจะถักตรงนี้ด้วยโซ่3โซ่3จะแทน double crochet นะคะ คั่นด้วยโซ่3 3บวก3เป็นโซ่6นะคะ โซ่6แล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับเสร็จแล้วนะคะ เราจะถัก double crochet ลงไปที่4หลักนะคะ ลงหลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6นี่นะ แล้วคั่นด้วยโซ่4พอโซ่4เสร็จแล้วนะคะ ข้ามมา ถัก double crochet 4หลัก ลงบนฐานนี้ค่ะ เรียงไปเลย 3 4โซ่4นะคะ double crochet 4หลัก 1 2 3 4ตรงนี้เป็นโซ่3โซ่4จะมี2อันนะคะ อันนี้กับอันนี้ อันนี้เป็นโซ่3ตรงนี้ก็โซ่3นะคะ พอตรงนี้เป็นโซ่3เสร็จแล้วปิดงานลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงโซ่3 1 2 3นับขึ้นมาแทงตรงโซ่3นะคะ ถัก double crochet ปิดงาน หน้าตาของแถวที่3พลิกกลับนะคะ จะเป็นแถวที่4โซ่3ค่ะพลิกกลับ เราจะถัก double crochet ลงไปตรงช่องนี้3หลัก นี่นะคะ พอครบ3หลักแล้วนะคะ หลักที่4เราถักโซ่ นะคะเพื่อทำปุ่ม แล้วก็ปิดงานด้วยหลักที่5นี้ แล้วก็ข้ามมา ช่องนี้จะถักเหมือนแถวที่2 double crochet หลักที่1โซ่3ถัก double crochet แล้วก็ถักต่อไป double crochet 1 2 3 4 5 6พอหลักที่7นะคะ หลักที่7เสร็จแล้วทำโซ่3แล้วถักซิงเกิลนะคะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ปิดด้วย double ถักวนกลับไปเหมือนเดิม เนี่ยถักลงช่องนี้ ปิดงานแถวที่4นะคะ ตรงช่องโซ่สุดท้าย ช่องโซ่สุดท้ายเราจะถักทั้งหมด3คู่นะคะ คู่ที่1พอถัก double crochet เสร็จแล้วก็โซ่3ถักซิงเกิล บน double นะคะ แล้วก็ถัก double crochet เป็นแบบนี้นะ1แล้วนะคะ คู่ที่2ต่อไปคู่ที่3 1 2 3 4หลักที่5นะคะ หลักที่5พอถัก double crochet เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็แทงข้างบน ถัก single crochet ปิดงานด้วย double crochet นี่นะคะ แล้วงานมันจะวนกลับไปหาแถวที่1แถวที่1เริ่มนะคะ โซ่3ตรงนี้ทำ2 4 6 6คู่โดยที่อันริมไม่ต้องทำปุ่มนะคะ ตรงนี้ตอนที่เราปิดงานแถวที่4แถวที่4ปิดงานแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนกับฝั่งทางนี้ ไม่ต้องมีปุ่ม มีด้านนี้ด้านเดียว แล้วเราก็เริ่มงานโดยการที่ถักโซ่3พลิกกลับค่ะ พอพลิกกลับมันจะถักเหมือนแถวที่1ตอนที่เราเริ่ม งานมันก็จะวนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แถวที่1เราถัก double crochet ตรงนี้รวมโซ่เป็น4หลัก นี่ค่ะ ย้อนกลับไปดูแถวที่1ได้นะคะ ตรงนี้คั่นด้วยโซ่4นะคะ พอโซ่4เสร็จแล้ว เรา ถักลงไปตรงนี้4หลัก1 2 3 4ขั้นด้วยโซ่4 ปิดงานนะคะ ปิดงานโซ่4 1 2 3 4ตรงนี้จะมีอยู่4หลัก เหมือนแถวที่1ค่ะ1 2 3ลงไปตรงช่องโซ่ถัก นะคะ แล้วงานมันก็จะวนกลับมาโดยการถักโซ่4โซ่4แล้วก็มาลงช่องนี้ถักเหมือนแถวที่2วนไปอย่างนี้เรื่อยๆจนได้ความยาวตรงนี้เฉพาะช่วงลายพี่จะถัก30เซนนะคะลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถักมาจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ช่วงแรกตรงนี้ 4.5 เซนนะคะ ช่วงที่เป็นการถักลาย 30 เซน นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักสับกันไปสับกันมานะคะ ระหว่าง4แถว เราจะปิดงานนะคะ โดยการที่ถัก single crochet คือ X อะค่ะ เพื่อเก็บงานแถวด้านบนนี้ให้ได้ทั้งหมด 25 หลัก ลายที่จบมันจะเป็นแถวเดียวกับลายที่เพิ่ม นี่นะคะ ที่เราเริ่มท่านฝั่งนี้ พอเราได้ครบ 25 หลักเสร็จแล้วนะคะ ถักพลิกกลับ นะคะ ถักพลิกกลับมา เราก็ถัก single crochet เหมือนฝั่งที่เรา เริ่มต้น แทงครึ่งโซ่ค่ะ นับให้ได้ 25 นะคะ อันนี้เป็นพลิกกลับมาถักแถวที่2โซ่นะคะ แล้วก็แทงลงจุดเริ่มต้นตรงนี้ เราจะถัก 25 หลักวน3เที่ยว นะคะ วนกลับไปอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลดจาก 25 เหลือ 23 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลดจาก 25 เหลือ 23 นะคะ เราจะลดไปเรื่อยๆนะคะ 25 เหลือ 23 21 19 17 แล้วก็ 15 นะคะ เริ่มนะคะ โซ่1เราพลิกกลับค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ เราก็ ถักขึ้นมาเหมือนกับเราจะถักซิงเกิลแต่2ห่วงนะคะ แทงลงไปพร้อมกันแบบนี้ แล้วรวบค่ะ นี่นะคะ แถวนี้จะเหลือ 23 นะคะ วิธีลดจะลดเหมือนกันนะคะ ลด1เว้น1นี่เราก็ถักมาเรื่อยๆ จนมาถึงหลักสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราก็รวบ ถักมาเรื่อยๆจนเหลือ2ห่วงสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือ2ห่วงสุดท้าย เราถัก single crochet 2ครั้งแล้วรวบพร้อมกัน เนี่ยค่ะ รวบ โซ่1แล้วถักพลิกกลับมาถักมันจะมี23หลัก แล้วพอกลับมาด้านนี้เราก็ลดเหลือ21ด้วยวิธีเดิมนะคะ คือรวบมุม2ข้าง ลดไปเรื่อยๆจนเหลือ15ค่ะ เราจะลดหลักมาเรื่อยๆนะคะ ตรงชิ้นที่เป็นด้านหลังจาก25นะคะ ลดเหลือ23เหลือ21เหลือ19เหลือ17แล้วก็เหลือ15หลังจากนั้นเราก็ถัก15ต่อมานะคะ จนได้ตรงนี้ความยาว 11.5 วัดความยาวตั้งแต่จุดตรงนี้นะคะ จนมาถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ของพี่ได้46เซน จะเพิ่มจะลดอยู่ที่ช่วงนี้นะคะ ยาวกว่าหรือสั้นกว่าก็ได้ ให้เราเอาตัวที่คาดเนี่ยค่ะ วนรอบศีรษะของคนที่ใช้ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นที่คาดผม นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นยืดหยุ่นหน่อยนะคะ เป็นสปริง ลายเองก็จะยืดหยุ่นด้วยนะคะ พี่ก็เลยลบออก7นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีเย็บต่อ เราจะเย็บต่อกันโดยการใช้เข็มโครเชต์นะคะ จับงานสองด้านชนกันค่ะ นี่นะ เราจะแทงทะลุผ่านอีกด้านหนึ่ง แล้วใช้วิธีดึงซีนะคะ นี่นะ อันที่สอง ฝั่งทางที่เป็นโซ่ที่เป็นโซ่สมบูรณ์นะคะ ก็แทงแค่ครึ่งเดียว มันจะมีอยู่3ห่วง เราดึงซีผ่าน เนี่ยแทงข้างบนแค่ครึ่งเดียว ดึงผ่าน แทงจากฝั่งนี้นะคะ มาทะลุอีกด้านทางนี้ ไม่ต้องดึงให้ตึงมากนะคะ เอาตามแรงของตัวหัวเข็มนะคะ เพราะถ้าเราดึงเดี๋ยวมันจะรั้ง แทงจากฝั่งนี้นะคะ มาทะลุอีกด้าน นี่ แล้วก็ดึงซีผ่าน ใครจะเย็บโดยการใช้เข็มก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นโครเชต์เย็บแบบนี้ก็ได้ วนจะมาอันสุดท้าย อันสุดท้ายลายมันจะชนกันพอดีค่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันจะไปชนกับตรงโซ่ด้านบนนี้พอดี เราก็เก็บเศษไหม ตัดแล้วก็ดึงไหมออกนะคะ แล้วเราก็ซ่อน ซ่อนปลายไหมไปกับตรงรอยเย็บเนี่ยค่ะ วิธีเย็บแบบนี้มันจะทำให้ลายต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้เป็นรอยเย็บอยู่ด้านใน เวลาเราโชว์งานเราก็โชว์ด้านนอก นี่ค่ะ มันก็จะเป็นรอยเย็บต่อกันนี้นะคะ ปรับได้ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงท้ายทอยเรา ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใช้คาดผม เสร็จแล้วค่ะ ที่คาดผมลายสวยๆ ถักไม่ยากนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ